คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่าไฟดูจะเป็นประเด็นร้อนนะคะ ที่ทำให้หลาย ๆ คนเดือดดาลเหลือเกิน ว่าทำไมจะต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ทั้งที่พฤติกรรมในการใช้ไฟในแต่ละเดือนดูจะเหมือนเดิมใช่ไหมคะ มีคำอธิบายมาจากการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ที่เขาบอกว่าช่วงนี้ถึงแม้คุณผู้ชมจะใช้ไฟเท่าเดิม แต่จากอุณหภูมินอกบ้านนี่แหละค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็น หรือเครื่องปรับอากาศเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นค่ะ เพื่อให้อุณหภูมิที่คุณผู้ชมเซตไว้ มันทำงานได้ตามอุณหภูมิที่คุณผู้ชมต้องการนะคะ ก็เลยทำให้ปริมาณการใช้ไฟในแต่ละเดือนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ปัจจัยถัดมาก็คือ ค่าไฟฟ้าที่เป็นอัตราก้าวหน้าตามต้นทุนการผลิตไฟฟ้านี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราดูจะควบคุมไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ก็เลยทำให้หลาย ๆ คนค่ะ เริ่มหันมาพูดถึงทริคในการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นทางออกในการลดค่าไฟค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเราคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียนค่ะ ดูเหมือนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกของทุกคนนะคะโซลาร์เซลล์ดูจะคุ้มค่าถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ใช้ไฟที่ค่อนข้างมากในแต่ละเดือนค่ะ จ่ายค่าไฟอยู่เดือนเดือนหนึ่ง 4,000 5,000 6,000 7,000 บาทแบบนี้ค่ะ จะมีอัตราในการคุ้มทุนสำหรับปริมาณการผลิต 5 กิโลวัตต์อยู่ที่ราวๆ 4 ปีครึ่งเลยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ใช้ไฟน้อยไปกว่านั้นเนี่ยการติดตั้งในราคาหลักแสนสำหรับอุปกรณ์ในการติดตั้งเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มทุนสำหรับคุณผู้ชมสักเท่าไหร่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือถึงแม้มติคณะรัฐมนตรีในช่วงปีที่แล้วนะคะ จะอนุมัติให้มีการรับใช้ไฟที่คุณผู้ชมผลิตได้ในระบบเพิ่มมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าหน่วยงานต่างๆ จะยังคงไม่ขับเคลื่อนสักเท่าไหร่ค่ะ การใช้ไฟฟ้าจากการผลิตหลักๆ ของระบบไฟฟ้าในประเทศ ยังคงเป็นไฟหลักที่คุณผู้ชมต้องใช้กันอยู่ตามบ้านนะคะ ดังนั้นมันคงจะมีทั้งส่วนของผู้ผลิตที่ทำกิจการโรงไฟฟ้าต่างๆ ส่วนที่คุณผู้ชมจัดการได้ และส่วนที่รัฐบาลใหม่จะต้องเข้ามาจัดการ เพื่อทำให้ค่าไฟในประเทศถูกลง ตอนนี้หันไปทางไหนหลาย ๆพรรคการเมืองก็ชูแคมเปญเรื่องของการลดค่าพลังงานตามครัวเรือนต่างๆ คุณผู้ชมลองติดตามและพิจารณาความเป็นไปได้ดูค่ะ